ยี้กับสายฝนชีช้าง ที่ผ่านมานอกจากละครโลกหมุนรอบเธอแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่คนพูดถึงเจมส์จิรายุ นั่นก็คือรูปร่างสุด firm นะคะ เรื่องนี้ต้องขยี้หนุ่มเจมส์จิถึงที่มาแรงบันดาลใจ ของร่างทองค่ะ
คือ ละครเรื่อง เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงเนี่ยครับมันเป็น period comedy ซึ่งก็จะแบบนุ่งโจงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็มีซีนถอดเสื้อที่ผมได้อ่านบทมามันก็มีประมาณหนึ่งหมายถึงว่าเป็น situation ที่มันต้องแบบให้มีแบบเห็นรูปร่างอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็น situation comedy นะเราก็เลยแบบพออ่านแล้วก็แบบเอ๊ะหรือว่าทำดีนะอะไรเงี้ยหาเรื่องดีแต่ว่าคือต้องบอกก่อนว่าการมีรูปร่างที่ดีเนี้ยมันเป็นความอยากของผมมาตั้งนานแล้วแหละแต่ไม่เคยมีปัญญาทำได้สักทีก็เลยแบบลองดูก็ได้วะมันจะยากสักแค่ไหนเชียวอะไรเงี้ยใช่ก็เลยไปลองครับไปลอง
ใช้เวลากี่เดือนคะ
คือจริงๆถ้าเกิดทั้งหมดทั้งมวลอ่ะตั้งแต่ต้นกระบวนการจนถึงนั้นนะประมาณสัก2 เดือนครึ่งอะไรเงี้ย3 เดือน เร็วมากเร็วมากครับตอนนี้คือเพิ่มครับเพิ่มน้ำหนักคือจริงๆก็มีแฟนๆหลายๆคนแหละที่บอกว่าเอ๊ะมันดูผอมไปไหมอะไรเงี้ยยังคงอยากให้แฟตมันอยู่ที่ปริมาณประมาณนี้แหละแต่ว่าอยากให้แบบดูแบบ ใหญ่ขึ้นอีกหน่อยนึงใช่ครับ
แล้วฉากถอดเสื้อได้ถ่ายไปหรือยังคะ
ยกทุกรอบเลยครับจนถึงตอนนี้จะเละอยู่แล้วก็ยังไม่ได้ขอโทษครับพี่วิทย์
ไม่เละ สรุปว่ายังไม่ได้ถ่ายใช่ไหมคะ
<laughs> ยังครับ ก็มีบ้างนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยครับต้องรอดูครับต้องรอดูคือด้วยสิ่งที่แบบตรากตรำมา
ฮัลโหลกองละครเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงใช่ไหมคะ วันไหนถ่ายฉากเจมส์จิถอดเสื้อ ช่วยส่งหมายด้วยนะคะ รู้เรื่องนะคะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชี